เดี๋ยวก่อนนะจูดเบลลิงแฮมมั่นใจแล้วเหรอครับว่าจะได้เข้าสู่รอบชิงครับล่าสุดครับจูดเบลลิงแฮมห้าวจัดครับหวังดวลสเปนยูโรนัดชิงดำครับโอ้โหอย่าลืมสิครับว่ามีคิวต้องเจอกับทางด้านฮอลแลนด์อยู่นะครับผมจูดเบลลิงแฮมครับมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษนะคาดหวังถึงการเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศกับสเปนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับตามรายงานจากเดริโออาร์ตเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับอังกฤษผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศพบกับเนเธอร์แลนด์ในวันพุธที่ สิบ กรกฎาคมนี้ครับหลังการดวลเป้าชนะสวิตเซอร์แลนด์มา ห้าประตูต่อสามครับขณะที่สเปนนะครับจะลงเผชิญหน้ากับฝรั่งเศสในรอบตัดเชือกวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคมนี้ครับหลังทัพกระทิงดุและขวิดเจ้าภาพเยอรมันตกรอบ แปด ทีมด้วยชัยชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ สองหนึ่ง ครับซึ่งเบลลิงแฮมครับก็คาดหวังถึงเกมชิงดำระหว่างอังกฤษกับสเปนในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับใจเย็นๆครับจูดทางด้านสเปนนะเราไม่ต้องไปห่วงครับเพราะฟอร์มเขาดีขนาดนั้นเขาถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งเรียบร้อยครับถึงแม้ว่าฝรั่งเศสจะมีคริยาในบัปเป้แต่สเปนเนี่ยโอ้โหเล่นกันทั้งทีมนะครับผมโอกาสที่เขาจะเข้าชิงเนี่ยมันสูงอยู่แล้วครับมาดูทีมตัวเองก่อนครับอังกฤษเนี่ยเล่นไม่เอาอ่าวเลยตั้งแต่เปิดทัวร์นาเมนต์นะครับผมเอาง่ายๆครับฝ่าด่านหินอย่างฮอลแลนด์ไปให้ได้ก่อนเพราะช่วงนี้ฮอลแลนด์แกฟอร์มก็สุดเหมือนกันนะครับบอกเลยครับว่าถ้าฟอร์มเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่โชคดีเสมอไปครับอาจจะหยุดอยู่แค่รอบสี่ทีมสุดท้ายก็เป็นไปได้นะครับผมก็ต้องรอดูกันครับว่าอังกฤษน่ะจะได้ชิงกับสเปนจะเป็นคู่ชิงในฝันของหลายๆคนหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมาร่วมลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิป